ติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสทิ ภวันตุเต
สาธุ
ขันเงินให้แม่หนู ขันปัจจัยบอนขันปัจจัยมาเนี่ย
อ่าบัดนี้ก็สิได้ถวายทาน อ่าเป็นจังได เรียบร้อยแล้วบ่พร้อมแล้วบ่ อ่าพร้อมแล้วก็เตรียมตัว หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมกาลังกะโลมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะโหพุทโธ
โหพุทโธ
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อะโหธัมโม
อะโหธัมโม
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อะโหสังโฆ
อะโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุทธินังวะตะเมธานัง
สุทินังวัตเมธานัง
อาสาวัคขยาวะหังโหตุ
อาสาภายาวหังโหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
ข้าพระเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
ข้าพเจ้าทั้งห หลายยินดีในทาน
การถวายของ
การถวายของ
ขอจงให้สำเร็จ
ขอจงให้สำเร็จ
อาสาวะไขสิ้นไป
อาสาวะไขสิ้นไป
แห่งกิเลสเครื่องดองสันดาน
แห่งกิเลสเครื่องดองสันดาน
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
อิมานิมะยังพันเต
มานิมายังพันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทินันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร
ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุ
และความสุข
ข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยมีคุณแม่อ่อนจันทร์ สิริโส คุณพ่อเดชคำมดี คุณแม่สกลคำมดี ตลอดถึงดวงวิญญาณที่อยู่นนงิ้ว
ดวงวิญญาณที่อยู่โนนงิ้ว
และบิดามารดา
และบิดามารดา
ภรรยาสามี
ภรรยาสามี
บุตรีบุตรา
บุตรา
ปู่ย่าตายาย
ย่าตายาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้มีส่วน ได้รับผลบุญนี้ ตามความประสงค์ ของข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ ก็ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ถ้าท่านได้สุข ขอให้ท่านได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ท่านได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอกุศลผลบุญส่วนนี้
กุศลผลบุญส่วนนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
แห่งพระนิพพาน
พระนิพพาน
ในอนาคตการเบื้องหน้านั่นเถิด
อนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
อหังสุขิโต โห มิ
นิทุโข โห มิ อาเวโร โหมิ อาพยาปโช โห มิ อานิโค โห มิ
สุขีอัตตนังปริหารามิ
สัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุ สัพเพสัตตาอเวราหุนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปชาหุนตุ สัพเพสัตตาอนิคาหุนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตนังปริหารันตุ
สัพเพสัตตา
สัพพทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสัตตานัตถสัมปติโตมาริคันสันตุ สัพเพสัตตากัมมะสัทธากัมมะทายาทากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารนา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวา สัสสะทายาทาปริสันติสัพเพสัตตาสัทธาหุนตุ อาเวลาสุขาสิวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด สาธุ
ซ่อง ส่งผ่ามาไหมครับ
เออพรรับพรสักก่อนรับพรสิทธิ์สิทธิ์นำพุทธมนต์แล้วจะไป ถวายทีละคน เอาเลยบ่
ก็ เออตั้งใจดีนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จักเกภันเตสังโฆชนะตุอยังปัทมภาโคเทระสาปาปุนาติอวาเสสะภะกะอัมหากังปาปุนันตุเตจะภิกขุจะสัมมณีราจะกหัตถาจะยะถาสุขังปริภุญชันตุ
สาธุ
อ่ารับพรเลยบ่ให้พร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนเตสังฆรัง เอวะเมวัยโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิตตาโตสัพเพปุเรนโตสังกปาน จันโดปนราโสยะธามณิโส ติระโส ยะ ตา สัพพิ ติโย วิวันจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เท กายุโกภวะอภิวันตนา เดสเนจังวุฒาปจา ยโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง อา นัง ตาสิเม อากาสิเม ยะติมิตาจักาจะเม เป ตานังดากินังดัสสะบุเพกตามนุสรัง นายิรุนังวาโสโกวะ ย วัญญาปริเดวนัง นาตังเปตานามัตถายะเอวังติตันติยาตโย อายัญจะโกดากินาตินาสังกัมมิสุปฏิติตัง ดีการตังอิตายัตตาทานาโสปะกัปปติ โส ยาติธัมโมจายังนิดัสสิโต เปตานาปุสาจักตาอุรารังบาลัญจะภิโกนามานุปตินัง ตุมเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตสสะ ตุ กาโรกาพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวะอาเนกันตรายาเป เวนัสสันตุอาเสสตว สายสิทธิตนังราพังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจาโภกังวุติจยสวังสัตวัสสะจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ภาวตุสัพพมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะ สดาโสติ ภวันตุเต อ้าวสิบนาพุทธมนต์แล้วเลยแล้วจะค่อย ถวายกับปีทหารน้ำก้นเอาให้แล้วเรียบร้อยไปเลย
เอาเดี๋ยวสิทธิ์ของคนมาเนี่ย
ตู้กับพวกเห็นเขาเจ้ามาข้างไหน ที่บ้านเลย เอาอย่างทักพี่วะที่อย่าง โอ้ด้วยค่ะเออคือบ่เห็นมีเนาะ
สยันโต โพธิยามุเลสกยานังนันติวัตโนเอ วัง ตวังวิสโยโหหิสยานสุสยมังคะเรอปราจิตปันลังเกสีเสปตวิโภคะเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อากาปัตโต ปโมตติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตัง สุโหหิตังสุขโน สุมโหต จะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินัง ปทักขินังมโน กัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวารพันตเต ป ทักขิเน
เดี๋ยวรถตู้เอาใส่อีก
เอ้าแม่เฒ่าแม่ม่วน สวยพระก็บ่มีแม่สวยพระ สวยพระเอามาแล้วบ่ ใส่ละ โอ้ยอยู่รอหันเอง จ้า ถวายสังฆทานใหญ่อยู่วัดป่าโนนงิ้วจ้าเพื่อนๆ ที่วัดป่าโนนงิ้ว ญาติโยมก็มาหลาย หลวงพ่อไพวันเพิ่นเฮ็ดบุญ สังฆทานใหญ่จ้ะ ซุมนี้ ถ่าย YouTube จ้า ซ่องขาวอ่ะ อยู่บ้านไหน เอาเรียกเอาเด้อ เรียกเอาอะไรไม่ได้เขียนอ่ะ เขียนแล้วก็ชื่อเอา ก็ญาติโยมเพิ่น ก็มาหลายล่ะพี่น้อง ถวายภัตตาหารพระคุณเจ้า ถ่ายได้ไหม ไปถ่ายข่อยก็ทำได้ข่อยถ่าย YouTube ฮะ มันก็ มันก็บ่มีตัวเนาะมันก็เบิดตัวเนาะ เขาตัดฮอดต้นมัน เสียใจค่ะ เสีย
อย่าเอาลูก อย่าเอาเด้อโรงทานกับปุ่นมันสิเบิด